สวัสดีครับวันนี้ ผมอยู่ที่ บ้านคุณพ่อพันธ์นะครับ เราจะมาดู อาชีพนะครับ เพาะเลี้ยงหนูพุกนะครับ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว วันนี้ บ้านคุณพ่อพันธ์นะครับ มีบ่อทั้งหมด 23 บ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะครับ วิธีการดูแลและก็วิธีการ จำหน่ายนะครับ ว่าเขามีวิธีการ ยังไงนะครับ คุณพ่อพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอยากจะทราบว่ามีวิธีการดูแล หนูพุกยังไงนะครับ
อันนี้มันดูแลไม่ยากหรอก เพราะว่าเรา ที่แรกเราก็ซื้อพ่อพันธุ์มันมาเนาะ ก่อนลูกก็ซื้อมา 4 ตัว1,200ก็ลองเพาะเลี้ยงดู ว่ามันจะได้ผลไหม ทีนี้ก็ เลี้ยงดูแล้วโอ้มันน่าจะได้ผลพอดีไปซื้อมาเพิ่มอีก3 ตัว มันเป็นอยู่2 บ่อ มันก็ออกลูกมา บ่อหนึ่งมันมีอยู่3 ตัว ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง
ตัวนี้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณ มันมีพ่อพันธุ์มันอยู่ด้วยแม่พันธุ์อยู่ด้วยตอนนี้ประมาณ2 เดือนนี่
ตัวนี้ประมาณ2 เดือนเนาะ
2 เดือน
ไซส์ไหนที่เราจะนำไปจำหน่ายครับ ส่วนมาก
ส่วนมากไซส์กำลังเกือบรุ่นๆอ่ะเกือบ7 ขีด8 ขีดอย่างเงี้ย
7 ขีด 8 ขีดนะครับ ในการเตรียมพื้นที่การเลี้ยงยากไหมครับ
ก็ไม่ยากถ้าเรา อยากสะดวกสบายเราก็ซื้อท่อนี้มาสัก2 ท่อนอย่างนี้ทำเป็นบ่อหนึ่งแล้วก็มีฝามันมารองอ่ะกันหนูมันออกอย่างนี้
ฝารองพื้นเนาะ
ฝารองพื้นอ่ะ ฝาซีเมนต์อ่ะ
ตอนแรกก็ลองเลี้ยง
ถ้า
บ่อสองบ่อก่อนนะครับ
สองบ่อเลี้ยงสองบ่อ สองบ่อก็มันออกลูกมาลูก แล้วแต่ แม่พันธุ์มัน เล็กใหญ่ มันจะออกมา6 ตัวบ้าง9 ตัวบ้างอย่างนี้ พอได้เดือนหนึ่งเราก็แยกออกจากแม่มัน เอาไปไว้ ท่อที่เราเตรียมไว้ จะคัดเขาออกมา
ในหนึ่งบ่อเราต้อง ให้มีประมาณกี่ตัวครับ
หนึ่งบ่อนี้ ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมีอยู่3 ตัว
มีอยู่สามตัว
ใช่ ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
เขาออกลูกให้ตลอดไหม
ก็ ตลอด
ตลอดเนาะ
ออกตลอดพอมันจะแก่ๆไปหน่อยมันจะไม่ให้ลูกเราก็ต้องคัดเขาออกหาแม่พันธุ์ตัวใหม่เข้ามาแทนนี้
เรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำหน่ายไหมครับ
ก็มันก็มีอยู่แต่ว่าต้องเรายังไม่ได้คัดออกมา
ยังไม่ได้คัดนะครับเนาะแต่ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้
สั่งได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เราจะคัดให้เราเรียนรู้มาในตัวเนาะ เราก็ดูตัวผู้ตัวเมียออกแล้วอย่างนี้เราก็คัดออกมาคัดออก
นี่ก็เป็น นะครับบ่อ ที่ คุณพ่อพันธุ์ได้ เลี้ยงนะครับมีทั้งหมด23บ่อเดี๋ยวเราจะพา ไปดูแต่ละบ่อกันครับ
เนี่ยบ่อนี้ก็ คัดเขาออกมาแล้วนี่มีแต่ลูกเขารุ่น
ตัวนี้ก็ทำการคัดออกมาแล้วนะครับก็จะเป็น
2 เดือน2 เดือนกว่า
รุ่นประมาณ2เดือน ถึง3เดือนนะครับรุ่นนี้
ตัวนี้
เราให้อาหารเป็นอะไรครับอาห
อาหารหมูธรรมดานั่นแหละ
ารก็จะเป็นอาหารหมูธรรมดาครับเป็นอาหารเม็ด
ของมัน อาหารเม็ดของบลาด ให้เขากิน
หนึ่งกระสอบนี่ได้นานไหมครับ
ก็ มันก็ ถ้าอันนี้พูดว่าบ่อน้อยมันก็ไม่หมดง่ายเนาะถ้ามันเยอะอย่างนี้ก็ เดือนหนึ่งก็ ประมาณอาทิตย์กว่าๆกระสอบนึง
ตัวนี้ก็ มีหลายบ่อนะครับก็อาจจะใช้ หัวอาหารเยอะนะครับแต่ว่าถ้าใครเลี้ยงบ่อถึง2บ่อก็ได้เป็นเดือนอยู่นะครับ
เราเตรียม
บ่อที่ทุกคนเห็นนะครับมันก็จะมี หนูอยู่ทุกบ่อนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ
เปิดเลยก็ได้
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ออกของหมด
เดี๋ยวคุณพ่อจับขึ้นมาโชว์สักตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ เผื่อใครสนใจนะครับสำหรับซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนไม่เอาไม้ไม่ได้ แต่เอาไม้ล่อเนาะ
มาดูวิธีจับนะครับ
คือถ้าจริงๆแล้วเขามีที่หนีบหางนะแต่ เราไม่ค่อยได้ใช้
นี่เราไม่ได้ใช้ที่หนีบหางนะเราใช้แบบ
จับขึ้นดูเลย
ง่ายๆ
ง่ายๆจับขึ้นดูเลย
นี่ครับอันนี้เป็นสายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
พอพัน
ตัวนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้
ถ้าซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ไม่แนะนำให้ซื้อตัวที่ใหญ่แล้วเนาะ
อ๋อ
มันจะให้ผสมพันธุ์มัน ไม่ค่อยแข็งแรงนะมันจะค่อยหมดอายุแล้วเราจะเอาตัวรุ่นประมาณ2
ไม่แข็งแรงแล้ว
เดือน3 เดือนนี้ครับออกไปเลี้ยง นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่แนะนำให้ซื้อ
เรามีวิธีให้น้ำมันยังไงครับตัวนี้
ทีนี้วิธีให้น้ำต่อก๊อกเหมือนกับก๊อกให้หมูกินนั่นแหละ เราจะมีถังน้ำตั้งอยู่ข้างบนแล้วก็ต่อสายมา มันจะมีก๊อก
จะ
มัน
มีก๊อกนะ
จะกินของเขาเองเขาจะมาดูดกินของเขาเองมันน้ำมันจะไหลออกเป็นระบบ
เป็นระบบ
เหมือนกับเลี้ยงหมูเหมือนกันนั่นแหละ
ก็จะต่อสายแบบนี้ทุกบ่อนะครับ แล้วก็จะเป็นถัง ให้น้ำลงมานะครับ
เนี่ยสายถังให้เนี่ยถังให้น้ำเขา
เรามาดูอันนี้ก็คือถังให้น้ำนะครับ เราจะเติม
เติมน้ำตอนเย็นทีเดียว ตอนเย็น
ให้เป็นวันใช่ไหมครับ
เป็นวัน
ให้อาหารวันละหนึ่งครั้งเอง
ให้อาหารวันละหนึ่งครั้งตอน4 โมงเย็นน่ะ
ให้อาหารวันละ1 ครั้งนะครับ ตอนประมาณ4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มให้ช่วงเวลานี้นะครับ
ช่วงเวลานี้ ให้กิน วันละครั้ง ให้อาหารเขา
สำหรับฝาที่ปิดด้านบนท่อนะครับ ก็ สามารถไป ปรับใช้เองได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ ทำแบบง่ายๆ แล้วแต่เรานะถ้าอยากให้มัน ทนหน่อยนะครับ เราก็ใช้เป็นตะแกรงเหล็ก แล้วแต่งบนะครับ ถ้าใครมีงบเยอะก็สามารถทำเป็นตะแกรงเหล็กได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถ้าเกิดมี อะไรขึ้นมาเล่นด้านบนนะครับ เป็นไก่ก็จะ หัก
จะหัก
ครับคลิปนี้ก็ เป็นการแนะนำอาชีพนะครับ เกี่ยวกับ การเพาะเลี้ยงหนูพุกนะครับ ที่บ้านคุณพ่อพันธุ์นะครับ สำหรับ มีใครที่สนใจนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็สามารถติดต่อได้มา ทางเบอร์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ